รู้ไหมครับว่าภูเก็ตแฟนตาซีคือธีมพาร์ควัฒนธรรมไทยแห่งแรกของโลก ที่ได้เนรมิตสถานที่แห่งนี้ ให้กลายเป็นโลกแห่งจินตนาการที่สะท้อนเสน่ห์ของประเทศไทยได้ไร้ที่ติ เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ภูเก็ตแฟนตาซีมีจุดเด่นสำคัญ ที่การแสดงโชว์แสงสีเสียงสุดตื่นตา พร้อมช้างไทยหลายสิบเชือก แสดงออกสู่สายตานักท่องเที่ยว ในโรงละครวังไอรา โออาด้วยสถาปัตยกรรมไทย รองรับผู้ชมได้ถึง สามพัน คน โรงละครวังไอราได้รวบรวมตำนานไทย ผ่านการแสดงที่เยี่ยมยอด ด้วยเทคนิคแสง สี เอฟเฟกต์พิเศษ ผสมผสานกันอย่างดีเยี่ยม ความพิเศษที่ใช้ช้างจริงเป็นสัญลักษณ์สำคัญทำให้ที่นี่หาชมได้ยากในที่อื่น ๆ ในโลก และยังมีบุฟเฟ่นานาชาติอันล้ำเลิศ รวมทั้งร้านค้าสินค้าพื้นเมืองจากทุกภาคของไทย ภูเก็ตแฟนตาซีจึงเป็นการนำเสนอความงดงามของวัฒนธรรมไทย สู่สายตานานาชาติ ผ่านเทคโนโลยีและการแสดงสดที่น่าตื่นเต้น หลงใหลไปกับไทยในแบบที่คุณสัมผัสได้ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ